สวยไหมพี่น้อง สวยๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศสวยๆ เลย ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ตามไหล่เขา ไม่ทันลงสูงสุดดอกจ้ะ เห็นวิวสวยๆ ทางบ้านย่าดาวนั่นเนี่ย ที่ภูเขานั่น ย่าก็เลยมาหยุดถ่ายวิดีโอกันดูกันก่อนจ้ะ มา สวัสดีจ้ะพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์เด้อจ้ะ วันนี้ย่าดาวก็พามาเที่ยวนอร์เวย์เหมือนเดิมเด้อจ้ะ มาเที่ยวละกันจ้ะ มา นี่บรรยากาศตอนนี้สวยมากไหมพี่น้อง สวยเนาะจ้ะ อย่างสวยเลย ถ่ายรูปจักแบะกัน สวยไหมพี่น้อง สวยๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศสวยๆ เลย ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ตามไหล่เขา ไม่ทันลงสูงสุดดอกจ้ะ เห็นวิวสวยๆ ทางบ้านย่าดาวนั่นเนี่ย ที่ภูเขานั่น ย่าก็เลยมาหยุดถ่ายวิดีโอกันดูกันก่อนจ้ะ มา ได้วิดีโอแล้ว ได้รูปภาพแล้วจ้ะ นี่ก็กลับคืนบ้าน ขาลงแล้วจ้ะ ขากลับแล้ว มันดูมันหนาวคักขึ้นมาข้างบนนี่น่ะ หนาวหนาว ภูเขามัน ลมมันเป่าคักนะจ๊ะ อยู่ใกล้ทะเลมันคัก ทะเลใกล้มหาสมุทร อ่าฮะ ฟิน สวยจ้ะ คุณปู่จอดถ่ายรูป ย่าก็จะถ่ายกันแหละจ้ะ ตอนนี้เราก็ลงมาแหละ เราลงมาจากยอดเขาจะถึงตีนเขาจากทางใหญ่แล้ว ใกล้ถึงทางใหญ่แล้วจ้ะ เฮ้ย หนาวคักพี่น้องเอ้ย หนาวคักหนาวแน่จ้ะ ออกไปหยุดถ่ายรูปถ่ายนั่นเมื่อกี้ตั้งกลางเขา รถมาแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย มันก็อย่างนี้แหละชีวิตต่างแดนในนอร์เวย์ โชเฟอร์ ฟิน โอ้ ไปดูเครื่องบิน นี่จ้ะ ดูเครื่องบินกำลังลง เห็นไหมจ้ะ ให้ดูเนาะจ้ะเนาะ เครื่องบินกำลังลงสนามบินทรุมเซอร์บ้านย่าดาวจ้ะ เครื่องบินลงแล้ว <laughs> ลงสนามบินจ้ะ ไม่เห็นแล้วนะตอนนี้เนาะ อุ้ย มือเย็นเยือกเลย กบชี่นั่นน่ะ รถจอดตามทางก็มีนะจ๊ะ เขาไปเล่นสกีกัน รถเมล์ รถบัส บุส ทินวูเนี่ย ใครอ่ะ
Jeg får ikke lese på hva det står. Skal til
เชลส์ฟิลด์คุยดา
Kaia der vi tok ferge til
อ่าฮะ รถบัสไปถึงท่าเรือข้ามไปฟากบ้านไอ้แฟนของเพื่อนย่าดาวที่ย่าดาวไปส่งปีที่แล้วจ้ะ ปีนี้ไม่ได้ข้ามเฟอร์รี่ไปจากที่เลย นี่ขากลับจ้ะพี่น้อง วิวทิวทัศน์กลับเข้าบ้านย่าดาว ตอนนี้เราอยู่ ยังไม่ถึงถนนใหญ่ที่นั่นจ้ะ ตอนนี้เรายังอยู่ถนนสายที่เราขึ้นไปบนเขา นี่จ้ะบรรยากาศ ฝั่งที่เห็นนั่นคือควายระยะ อีกบ่ระยะโทษทีจ้ะ ฝั่งที่เห็นนั่นคือไอ้ทุมสตาน ฝั่งไอ้นั่นจ้ะ ที่ว่าย่าดาวให้ดูบนบ้านย่าดาวที่ว่า เห็นเก้าอี้ไอ้พระราชินีน่ะจ้ะ มันเป็นคนละเกาะ เกาะฝั่งนี้ที่ย่าดาวขับรถนั่งรถอยู่นี่คือเกาะฝั่งคนละยา อีกเกาะฝั่งนู่น เห็นนู่น ทุมสตาน แล้วนั่นเกาะทรุมเซอร์ใหญ่อีกสั้น แต่เกาะที่ทั้งข้างที่แรกเห็นที่บ้านคนอยู่นี่ทั้งหน้าเนี่ยจ้ะ ก็เกาะทรุมเซอร์จ้ะ แต่เราก็มีข้ามน้ำอีกทีนึงก็เกาะไปฝั่งที่เขาสูงๆนู่นก็อีกเกาะนึง <laughs> ทรุมเซอร์นี่เป็นเมืองเกาะเล็กๆ แต่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว นี่ตอนนี้เราก็มาถึงทางแยกถนนใหญ่จ้ะ นี่ทางแยกไปทรุมเซอร์เข้าไปเขาก็บอกอยู่นี่จ้ะ ต้องไปไอ้ฮันส์เนตจ้ะ ก็ไม่รู้จำไม่ได้ดอกชื่อนะ มันหลายหม่องโพด นี่จ้ะ เราก็จะเข้ากลับมุ่งหน้าเข้าบ้านย่าดาว ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเกาะ ไอ้เป็นเกาะเฉยๆนะ แต่ว่าหมู่บ้านนี่ชื่ออะไรย่าก็ไม่รู้ดอกจ้ะ วันนี้เกาะคือเกาะคนละอย่าง อันนี้เรามุ่งหน้าไปบ้าน บ้านย่าดาวก็อยู่เกาะป่าเขียวๆฝั่งนู้น แล้วเกาะที่เห็นไอ้เก้าอี้พระราชินีภูเขาที่มีหิมะเต็มนั่นก็เกาะฝั่งไอ้ โอ้ย เดี๋ยวเรียกครูเกนหรือว่าฝั่งทุมสาน ทุมสตาแลนด์เขาก็เรียก อยู่ข้างไอ้ เขาชื่อไอ้เฟียนไฮเซนที่ว่าเกาะไอ้ขึ้นกระเช้ารถ กระเช้าขึ้นภูเขาจ้ะ พูดไม่ถูกก็ขออภัยหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ย่าดาวก็คนชาวบ้านเนาะจ้ะ ดูทางนี้จ้ะพี่น้อง สวยไหมจ้ะเห็นน่ะ โอ้ สวยเนาะ มันจะได้ต้นไม้บัง ต้นไม้บังจ้ะ นี่ สวยจ้ะ เดี๋ยวลองถ่ายรูปจักใบกันนะ เห็นสะพานข้ามเกาะเลยจ้ะ สะพานข้ามเกาะกลับไปทรุมเซอร์ บรรยากาศสวยๆ ตอนนี้ ตะวันใกล้ลงดิน นี่จ้ะพี่น้องดูตรงนี้ นี่จ้ะ สวยไหมจ้ะ ย่าดาวเก็บภาพสวยๆมาฝากพี่น้อง สวยมากๆเลยจ้ะ อยากให้ได้เห็นนะชีวิตเมืองนอก ตอนเห็นพระอาทิตย์สวยขนาดนั้น โอ้ย วิลฟินเปตวาเซ่ สวยมากมากพี่น้อง สวยขนาดเลย รถก็กระชอน <laughs> จ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย วิวหลักล้านเลยจ้ะ โอ้โห สวยคักสวยแน่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย สวยสุดๆ เลย กับบรรยากาศยามเย็น ตอนนี้ก็เหลืออีก 16 นาทีก็จะ 4 โมง จะ 5 โมงเย็นจ้ะ อีก 16 นาทีก็จะ 4 โมงเย็นแล้ว สวยสวยสวย โอ้ ตอนนี้เราก็จะขึ้นสะพานไปบ้านย่าดาวเลยจ้ะ สวยคักเนาะ กลับบ้านเรา ขึ้นสะพานแล้ว กลับบ้าน พี่น้อง วิวสวยๆ มาฝากกันจ้า จากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์แหละจ้ะ วิวสวยๆ ขาลงทะเล ลงจากสะพานจ้ะ เราข้ามมาจากฝั่งคอระยะ ตอนนี้เราข้ามมาฝั่งเกาะทรุมเซอร์แล้ว ลงที่อยู่คอสะพานแล้วจ้ะ อยู่ตรงสนามบินนี่แหละ เอาวิวทิวทัศน์สวยๆ มาฝากกันเด้อจ้ะ ที่ใครอยากดู บอกให้ย่าดาวอัปเดตให้เรื่อย ลงให้ดูเรื่อยๆ ย่าดาวมาทำตามสัญญาจ้ะ ทำตามความเรียกร้อง FC ที่น่ารักจ้า เอาวิวสวยๆ มาฝาก อันนี้เราก็ฝั่งมาอยู่ฝั่งเกาะในทรุมเซอร์แล้วจ้ะ ถ่ายได้เห็นชัดไหมที่นี่ บรรยากาศตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดิน ตอนนี้ก็เป็นรูปภาพที่ย่าไปเก็บลงมาจากบนยอดเขาก็ตามทางกลับบ้านเด้อพี่น้อง ในคลิปนี้ย่าดาวพาเที่ยวนอร์เวย์เลยจ้ะ เก็บรูปเก็บคลิปสวยๆ มาฝากกัน มาเด้อจ้ะ เข้ามาดูกับย่าดาว ย่าดาวมาอัปเดต มาพาเที่ยวพานั่นดูชมวิวหิมะ ขึ้นไปบนภูเขาสูงๆ ตอนนี้ขากลับมาแล้วจ้ะ ไปดูจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยว ก็เก็บมาให้ดู พี่น้องบอกอัปเดตให้ดูก็มาอัปเดตให้แหละจ้ะ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ย่าดาวทำคลิปต่อไปเด้อจ้ะพี่น้อง ย่าดาวก็ได้มีกำลังใจไปหาถ่ายทำคลิปมาตัดต่อให้ดูกันเนาะจ้ะเนาะ เก็บภาพสวยๆมาฝาก มาเด้อจ้ะ มาเที่ยวนอร์เวย์ เมืองทรุมเซอร์ นอร์เวย์ทางเหนือกับย่าดาว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า